จอดนี่ล่ะอยากได้หมองอื่นอีก
มันบ่มีหงไหม
เออ บ่มี
ไอ้นี่มันบ่มีมันเต็มหมดแล้ว
อาจจะไปยืนขวางทางรถเขาไม่นั่นกันได
คือแม่งเลย
ใส่ดีๆสิจมูกอะ
มีแต่แดด
ล็อกแล้วบ่ อากาศเย็น สายเย็นล้วนๆเลยบรรยากาศ น้ำพัดเข้ามา โยนไปไกลๆหน่อยสิ
ลองโยนไกลๆหน่อย เออ
เต็มขี้โกง
โยนขึ้นสูงๆให้มันบินครับเอา
นั่นเด้
ไป
เอ้า
สนุกกัน
เดี๋ยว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 
มามาพ่อโยนให้มา
อีพอ
โยนไปไกลๆหน่อยดิ
หางนกเมื่อไหร่ แม่
ทำไมไม่โยนไปโน่นน่ะ โน่นน่ะ
มันโยนอยู่แต่ว่ามัน
เจ๊ กินแม่
กากหมู มันหมู
มันไม่กินวะเนาะ
กิน
เออ
ไป
คงมามาชมมามาบินให้โชว์ให้ดู
โอ้มันกินจริงๆเลย อยู่ใกล้มันก็ไม่มากินเลยโยนไปนู่นเลยไกลๆนู่น
ที่พออะไรอะไรยังไงแม่
ฮะ
ที่พออะไรยังพวกไก่พอ
อ๋ออ๋อเบิ่งก็หน่อยสิตกเด้อบัดนี้
อีแม่ นะยังไง แม่จะมือหนาได้แม่มันยังไม่ถึงอ่ะ
เอายกนิ้วกลางสิพ่อใช่ป่ะนี่ ดู
<laughs> No, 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 no. <laughs>